สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับนักสไตล์เนี่ย ก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ใน Facebook นอสตานิว สุดยอดคัมภีร์ อยู่ใน สิบแปดอรหันต์แล้วก็ อยู่ในช่อง YouTube นะครับ ที่ท่านกำลังติดตามผมอยู่ในขณะนี้ครับ ผลงานของฮานอยวันนี้ครับ ไปถูกฮานอยเฉพาะกิจครับ บนล่างแล้วก็มาถูก ฮานอย วี ไอ พี แล้วก็ดัชนีดาวโจนส์ของอเมริกานะครับ เป็น ห้า ประตู ส่วนฮานอยพิเศษแล้วก็ ฮานอยปกติธรรมดาหลุดไปนะครับ วันนี้ถูกแค่ ห้า ประตูนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงที่มันถูกนะครับ สี่สามไปถูก สี่สามสามสี่ ของฮานอย วี ไอ พี ไปถูก ฮานอยเฉพาะกิจ สองสามสามสอง นะครับ แล้วก็ สามหก นะครับ สามหก นะครับ แล้วก็ ไปถูก ฮาดัชนีดาวโจนส์ของอเมริกาครับ ก็คือ สี่เก้าเก้าสี่ ครับ ก็รวมเป็น ห้า ประตู นะครับ นี่คือรายงานผล ของนอสตานิว ที่ล็อก ตลาดหุ้นฮานอย แล้วก็ ตลาดหุ้นดัชนีดาวโจนส์ของอเมริกานะครับ เฉพาะวันที่ แปด ต่อไปวันที่ เก้า นะครับ วันที่ เก้า แนวโน้มจะไปไปในรูปแบบไหนนะท่านดูครับ ผมจะ ให้ท่านดูครับ อันนี้คือแนวโน้มนะครับ แนวโน้มวันที่ เก้า นะครับ ของนอสตานิวรุ่นหน้าจอ ข้อมูล สิบแปด ก็หมายความว่า เลขล่างของฮานอยพิเศษคือ สิบแปด นะครับ เอา สิบแปด มาเลข สี่สามสามเจ็ดศูนย์สี่เก้าหก แปดแปด นี่คือรุ่นหน้าจอนะครับ รุ่นหน้าจอของตัวนี้ก็คือข้อมูลของเลข สิบแปด นะครับ เลข สิบแปด ส่วน แปดเจ็ด ก็เป็นข้อมูลของอ่า ฮานอยปกติธรรมดาครับ นี่คือ แปดเจ็ด นะครับ ก็มาได้ลุ้นหน้าจอคือ เก้าสามเจ็ดสามแปด เก้าเก้าเก้าสามห้า ครับ รู้สึกว่าข้อมูล แปดเจ็ด นี่ รู้สึกว่าตัวเลขสวยจริงๆนะครับ สวยมากเลย แล้วก็ สี่สาม สุดท้ายครับ เป็นข้อมูลของ วี ไอ พี นะครับ นี่คือข้อมูลของ วี ไอ พี คือ สี่สาม นะครับ บน เก้าเก้าศูนย์ เอา สี่สาม มา เลขรุ่นหน้าจอของ สี่สาม คือ หกห้าแปดสามสามหนึ่งสองสองสามหก นี่ครับคือรุ่นหน้าจอ ของวันที่เก้าคือวันพรุ่งนี้นะครับ ตลาดหุ้นฮานอยแล้วก็ ตลาดหุ้นลาวสตาร์ รวมไปจนถึงฮานอยเฉพาะกิจนะครับแล้วก็ดัชนีดาวโจนส์ของสหรัฐนะครับ ดาวโจนส์ปกติธรรมดาครับไม่ใช่ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ดูอยู่ในขณะนี้ครับที่อยู่ต่างแดนหรือว่าอยู่ในประเทศไทยหรือว่ามุมใดมุมหนึ่ง ที่ท่านดู YouTube อยู่ในขณะนี้ครับ ข้อมูลเหล่านี้ครับเป็นข้อมูลของตลาดหุ้น ฮานอย ท่านจะมาเล่นได้ฮานอยไม่ว่าจะเป็นฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติธรรมดาฮานอย วี ไอ พี แล้วก็ดัชนีดาวโจนส์ของอเมริกา ตัวเลขที่มีสัญลักษณ์ลิงคือมีตัวที่มันจะออกครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวที่มันจะออกเยอะมากเลยนะครับ ผมผมจึงขอเรียนให้ท่านได้ทราบว่า หนึ่งแปด แปดเจ็ด สี่สาม นี้ท่านเลือกเลือกเอาสองข้อมูลมาเล่นนะครับ คู่กัน น้อยน้อยพิเศษหรือว่าน้อยปกติธรรมดาน้อยไหนก็ได้ ท่านอาจจะเอาหนึ่งแปดกับแปดเจ็ดมาเล่น หรือจะเอาแปดเจ็ดกับสี่สามมาเล่นสองข้อมูลนี้นะครับหรือจะเอาข้อมูลหนึ่งแปดกับสี่สามมาเล่นก็ได้นะครับ ข้อสังเกตก็คือในรุ่นหน้าจอตัวไหนมันติดแปดติดเก้าติดสามเอามาเล่นเลยครับ แล้วท่านจะโชคดี นะครับ เอามาเล่นเลย พี่น้องที่จ้องดูอยู่ในขณะนี้ครับ ในข้อมูลทั้งหมดท่านแคปหน้าจอไปเล่นได้เลยครับ แคปหน้าจอ ส่วนระหว่างนั้นไม่มีครับในวันในวันนี้ไม่มีวันพรุ่งนี้ไม่มีครับ วันพรุ่งนี้ไม่มีอย่าลืมครับ เก้าสามแปด ในข้อมูลแปดมีติดสามเยอะนะครับ ติดแปดก็เยอะเหมือนกัน ส่วนข้อมูลแปดเจ็ดก็ติดสามติดแปดเต็มไปหมดเลยติดเก้าเต็มไปหมดนะครับ ผมคิดว่าคงจะโดนหรอครับวันพรุ่งนี้ครับโดนยังไงก็โดนอ่ะ อาจจะโดนอย่างน้อยๆก็หกห้าหกประตู นะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วก็ ขอความกรุณาครับกดติดตามให้ผมด้วย ผมจะมาชี้แนะให้ท่าน ทุกวันครับที่ท่านชอบชื่นชอบฮานอย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ใน เอ่อ เฟซบุ๊ก นอสตานิว เฟซบุ๊กสุดยอดคัมภีร์แม้กระทั่งเพจสิบแปดอรหันต์ดูแล้วครับให้ขอความกรุณาท่านเข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับ ไปกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ไปกดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านให้ความเมตตากรุณาและให้ท่านนำไปเอาข้อมูลดังกล่าวนี้ไปเล่นครับแล้วท่านจะโชคดีครับ สวัสดีครับ